สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 เมษายน 2568 แล้วเนาะค่ะ <coughs> โอ้ย ตายแล้ว แม่เพ็ญก็มาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอยู่ที่หน้าบ้านคือเก่านะคะ ของวันพุธเนาะ วันนี้แม่เพ็ญจะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนนั่นเองให้กับ FC ทางช่องเนาะ ได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ ช่วงนี้ต้นไม้ดอกไม้ก็เหี่ยวแห้งหมดเลยเนาะ นี่ค่ะ เอื้องกำลังป่งค่ะนี่ กำลังป่งเนาะ เอื้องน้ำผึ้ง เอื้องสายน้ำผึ้งค่ะเนี่ย สวยๆ แม่เพ็ญซื้อมา แม่เพ็ญซื้อมานำแต่เขาเจ้าอยู่ตลาดกลางดงนะคะ FC แม่เพ็ญซื้อมา แต่แม่เพ็ญบ่ฮู้วิธีปลูก วิธีจะเฮ็ดดูแลมันจั่งใด แต่ว่ามาใส่ต้นตะกบมันบ่แพร่เนาะค่ะ เพราะว่าต้นตะกบจะเป็นเนื้อเหนียวๆ เนาะ มันจะบ่จับต้นเนาะ บ่คือกับต้นยาง ต้นจิก ต้นฮังอีหยังซี้นะเนาะ มันบ่จับคือต้นแบบนั้นนะคะ FC ต้นตะกบมันบ่จับค่ะ แม่เพ็ญจะพยายามหา <coughs> โอ้ย ขอโทษ มาปลูกดีๆ ให้มันงามเนาะ นี่ อันนี้ถ้าว่าช่างเฮ็ด เฮาแยกจะได้หลายเลยเนาะ นี่เนาะ นี่นะ พุ่มนี่ เพราะว่าแม่เพ็ญซื้อมาเป็นพุ่มใหญ่ๆ หลายๆ ตายไปบักหลายๆ หนึ่งเนาะ แม่เพ็ญปลูกบ่เป็น บ่ค่อย บ่ฮู้จักวิธีดูแลมันเนาะค่ะ ก็เลยตายหลายเนาะค่ะ แม่เพ็ญถ้ามื้อหน้าแม่เพ็ญได้ไปอีก แม่เพ็ญก็จะเอามาปลูกอีกเนาะค่ะ มักค่ะ มักต้นเอื้องต้นหยังนี่นะ แต่ว่าเจ้าของยังดูแลบ่เก่งนะคะ ยังวิธีรักษาดูแลให้มันออกดอกยังบ่เก่งเทื่อเนาะ เดี๋ยวจะพยายามให้ดีที่สุดนะคะ ของที่เจ้าของมักก็ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดนะคะ FC ตื่นมาเห็นต้นไม้ดอกไม้ก็ชื่นใจเนาะ ถึงจะบ้านหลังน้อยก็มีต้นไม้ต้นตอกอยู่หน้าบ้านก็มีความสุขเด้ค่ะเนาะ ตอนเช้าที่หน้าบ้านก็จะประมาณนี้เนาะ เมื่อเช้าก็ตื่นใส่บาตรเนาะ เมื่อวานนี้เป็นจั่งใดแน่ มีผู้ใดหมานแด่ ขอเสียงแหน่เด้อนะคะ ส่วนคนที่ร่วมทำบุญนะคะ สมทบมาเพื่อที่จะทำบุญผ้าป่าสร้างศาลาการเปรียญของวัดป่าพุทธรักษานะคะ แม่เพ็ญกะได้รวบรวมรายชื่อและจำนวนเงินไว้หมดแล้วนะคะเนาะ เตรียมค่ะ ใกล้มื้อเข้ามาแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 2 ยังอีก 10 มื้อนะคะ FC ยังอีก 9 มื้อเนาะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญครั้งนี้ไปนำกันนะคะ กุศลที่เราได้เฮ็ดได้ทำร่วมกันเนาะค่ะ ก็ขอหนุนนำให้ทุกคนมีโชคมีลาภ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อจ้าเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ เลขหมอดูเลขเด็ด แล้วก็เลขหลานแม่เพ็ญก็มาตรงกันที่ 7887 อะไร ไอรีน ทำไมตื่นแต่เช้าจัง น้องคำแพงยังไม่ตื่นเลย เพื่อนคำแพงนะ <laughs> เก่ง แม่เพ็ญก็บอกแล้วว่าถ้าซื้อเลขก็ต้องซื้อบนซื้อล่าง ถ้าหากว่ามักบนหลายกว่าล่างก็ต้องเน้นบนแล้วก็กันล่างไว้เนาะ เฮาต้องซื้อกันไว้นะคะ FC แม่เพ็ญเป็นแบบนี้เด้เนาะ บ่เคยซื้อเลขว่าจะซื้อแต่บน จะซื้อแต่ล่าง แม่เพ็ญจะซื้อบนล่าง บนล่าง แล้วก็ถ้าว่าโตบ่มักแน่ แม่เพ็ญจะซื้อแต่บนหรือกันล่าง หรือว่าล่างกันบน เมื่อวานนี้เลขแม่เพ็ญบ่มักปานใดเนาะ 78 กับ 81 แม่เพ็ญก็เลยเอาบนกันล่าง ล่างกันบนก็ได้อยู่หน่อยนึงนะคะ FC นี่เนาะค่ะ FC หลังจากพูดคุยกันแล้วเนาะค่ะ เฮากลับมาเบิ่งผลฮานอยกันก่อนเลยนะคะ ผลฮานอยวันที่ 1 เมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออกที่ 054 ล่างออก 49 นะคะ แล้วก็ฮานอยปกติให้ บนออกที่ 371 ล่างออก 39 ส่วนฮานอย VIP บนออก 116 ล่างออก 43 นะคะ มาเบิ่งผลงานของเซียนอุดรเมื่อวานนี้ วิ่งรูด 8 กับ 9 เนาะ 9 มา 2 ฮานอยนะคะ ก็คือมาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ แต่ว่าจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ ก็คือ 93 เลขออก 39 ล่างของนอยปกตินั่นเองเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของเซียนอุดร เมื่อวานนี้ก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยนะคะ <coughs> ส่วนของเซียนโคราชเนาะ เซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 6 รอง 7 นั่นเองค่ะ จับคู่ให้ชุดเน้น โอ้ย เว้าผิด ของเซียนโคราชเมื่อวานนี้นะคะ ให้วิ่งรูดเข้าตัวเด่นนะคะ ก็จับคู่ให้เข้าสองฮานอย ก็คือ 71 มาฮานอยปกติบนเข้าตรงๆนะคะ ชุดรอง ส่วน 61 เลขออก 16 บนของนอย VIP นั่นเองเนาะ ของเซียนโคราชทำผลงานออกมาได้สองฮานอยนะคะ <coughs> อันนี้เป็นของวันที่ 2 แล้ว ส่วนอันใบเก่าของแนวทางของพี่ประหัตถ์แล้วก็ของเซียนเชียงใหม่ คำแพงเอาไปเล่นเนาะ เมื่อวานนี้ ตอนค่ำๆ เพิ่นมาเล่นของแม่ โอ้ย ลูกก็ได้เนาะ ดื้อคักซะแม่ว่า เอาของแม่ไปเล่นเสยเนาะ ก็บ่มีอันมาเทียบให้เอฟซีทางช่องเบิ่งแล้วว่าสินี่ คำแพงเอาไปเล่นนะคะ ของเก่าของพี่ประหัตถ์กับของเซียนเชียงใหม่ เข้าบ่ค่ะเมื่อวานนี้ของสองเซียน เอฟซีคะ อ่ะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง เฮามาเอาตัวเลขของวันที่ 2 เมษายน 2568 กันต่อเลยค่ะ ฮานอยรวมวันนี้ของเซียนอุดรนะคะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 รอง 1 จับคู่ให้มี 81 91 82 92 เน้นวงกลมให้ 82 กับ 92 วันนี้เน้นวงกลมให้ด้วยเนาะ ของเซียนอุดร แต่ละมื้อเพิ่นบ่ได้เน้นให้เนาะ มื้อนี้เน้นให้มาแล้ว <coughs> โอ้ย ตัววิ่งตัวรูดเน้น 2 นะวันนี้เนาะ ส่วนงวดเมื่อวานนี้ของเซียนอุดรวิ่งรูด 8 กับ 9 9 มานะคะ จับคู่เข้าให้หนึ่งฮานอย ก็คือ 93 เลขออก 39 ล่างของนอยปกตินั่นเองนะคะ วันนี้เซียนอุดรให้มาวิ่งรูดบนล่าง วันนี้เด่นเนาะ เด่น 2 รอง 1 นะคะ จับคู่ 81 91 82 92 ก็จะเน้นที่ 82 กับ 92 นั่นเองค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราชเนาะ มาค่ะ เซียนโคราชให้มา ฮานอยรวมวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 9 ก็จับคู่ชุดเน้นก็จะมี 81 82 87 แล้วก็ชุดรอง 91 92 แล้วก็ 97 นั่นเองค่ะ ส่วนเมื่อวานค่ะ เซียนโคราชทำผลงานจับคู่เข้าสองฮานอยนะคะ ก็คือมาบนทั้งสองฮานอยเลยเนาะ ปกติกับ VIP นั่นเองนะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัวเนาะ วันนี้เซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 81 82 87 แล้วก็ชุดรอง 91 92 และ 97 ค่ะ มาแคปหน้าจอเอาฮานอยรวมสองเซียนกันก่อนนะคะ แคปหน้าจอได้กันหรือยังคะ FC ไปต่อนะคะ อ่ะ เฮามาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ ส่วนแนวทางฮานอยรวมของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 6 กะจับคู่ชุดเน้นมี 13 14 15 ส่วนชุดรองมี 63 64 แล้วก็ 65 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้เนาะ บ่มีตัวเก่ามาเทียบให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าคำแพงเอาไปเล่นให้เมื่อวานนี้ เพิ่นไปเอาไม้จีบมาเขียนระบาด วาดระบายเบิดซุอย่างซุแนวนะคะ ถ้าบ่ระวัง โอ้ย ดื้อคักค่ะ กำลังจับนั่นจับนี่มาวาดมาเขียน จับปากกาได้ปากกาเมจิ แล้วก็มันวาดเต็มผนังบ้าน โอ้ย คำแพงเอ้ยเนาะ อ่ะ ทวนคืนให้อีกครั้งนะคะ เซียนเชียงใหม่วิ่งรูดบนล่างวันนี้เด่น 1 รอง 6 จับคู่ชุดเน้น 13 14 15 แล้วก็ชุดรอง 63 64 และ 65 นั่นเองค่ะเนาะ ก็ไปต่อกันค่ะ <coughs> ของพี่ประหัสนะคะ <coughs> วิ่งรูดบนล่างวันนี้เด่นที่ 4 รอง 3 จับคู่ชุดเน้นให้มี 41 42 48 แล้วก็ 49 ส่วนชุดรอง 31 32 38 และ 39 นะคะ <coughs> ของพี่ประหัสก็บ่มีตัวเก่ามาเทียบให้เบิ่งคือกันเนาะ ทวนคืนให้อีกเทื่อนึงนะคะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างนะคะ ให้มาเด่น 4 รอง 3 จับคู่ชุดเน้นก็คือ 41 42 48 แล้วก็ 49 ชุดรอง 31 32 38 และ 39 นั่นเองค่ะเนาะ อ่ะ วันนี้แม่เพ็ญได้นำเสนอแนวทางลาวคักๆ และฮานอยรวมของสี่เซียนได้ครบจบทุกเซียนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพ็ญก็จะได้ตามแนวทางของอีกหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนัก เพื่อเอามานำเสนอให้กับ FC ทางช่องเป็นคลิปต่อๆ ต่อไปนะคะเนาะ ต่อๆ ต่อไปนี้แสดงว่ายังมีหลายอาจารย์นะคะเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องอีกนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ